สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ หวยออกไปว่างหันครับ หวยออกไปแล้วแอดมินมานั่งเฮ็ดคลิปเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> พลาดไปหลายนะครับ แต่เลขสูตรแอดบ่ได้พลาดนะครับ แต่แอดมินไปซื้อบ่ถืกตัวเองนะครับ นี่ครับ 60 พี่น้อง บ่ซื้อ 06 บ่เป็นหยังครับ เอาไว้ลุ้นรางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ได้เนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งว่า <laughs> มักหลาย 60 นี่ครับ ตามคลิปที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้เนาะ มักหลาย ซื้อแต่ 60 อย่างเดียว อัน 06 ก็บ่ซื้อ ก็เลยบ่ถืกเนาะครับเนาะ ทั้งๆ ที่ที่จริงแล้วบอกแต่พี่น้องเนาะ บอกแต่ FC ว่าซื้อเลขไปกลับนำแน่เด้อ นี่เจ้าของบ่กลับเนาะครับเนาะ แต่บ่เป็นหยัง เอาไว้ลุ้นรางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ได้ครับ คลิปนี้นะครับ ก็คุยกันอยู่หม่องเก่า <laughs> หม่องบอกพี่น้องรอบสุดท้ายนะครับ สรุปตัวเลขให้พี่น้องรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้นำเสนอไปวันที่ 15 นะครับ ออกทางช่องไปเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับเนาะ อันนี้เนาะเป็นตัวเลขที่แอดมินสรุปให้ อันนี้บ่แม่นสูตรแอดมินเด้อครับเด้อ เป็นตัวเลขที่แอดมินสรุปให้นะครับ แล้วก็มั่นใจ 60 กับ 63 เนาะครับเนาะ ที่ขีดอันนี้ให้เนาะ นี่ครับ เป็นคลิปล่าสุดนะครับ ที่ลงไปวันที่ 15 ตอนประมาณทุ่ม 2 ทุ่มแล้วครับ FC หลายๆ ท่านถ้าเห็นนะครับ ก็อาจจะนำตัวเลขอันนี้ไปเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคนะครับเนาะ เพราะว่าแอดมินเขียนให้บนสี่หาง ล่างสี่หางแค่นี้เนาะ ตัวเลขออกล่างครับ 06 ออกตัวกลับนะครับ เพราะว่าแอดมินเฮ็ดให้แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าพี่น้องน่าจะมีโชคหลายๆ คนอยู่นะครับ ที่นี่มาเว้าถึงเรื่องสูตรของแอดมินเนาะครับ สามงวดติดแล้วครับ งวดนี้เข้าอีกคือเก่านะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งสองตัว เข้าทั้งสองอีกคือเก่านะครับ สองตัวเข้าทั้งสองนะครับ อันนี้สูตรของแอดมินนะครับ เข้าทั้งสอง ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งนะครับ อันนี้เป็นแอดนำเสนอตั้งแต่ต้นๆ เนาะครับเนาะ เป็นสูตรงวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 คือเข้ามาตลอดนะครับ อันนี้เป็นเลขสูตรนะครับ ของทิดแก่นนะครับเนาะ ถ้ามันเข้าอยู่จังซี่แอดมินก็งวดนี้ก็จะเฮ็ดให้คือเก่านะครับ นี่ครับ วิ่ง 2 กับ 0 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ตัว ให้บนล่างเนาะครับเนาะจับคู่ มี4หางนะครับแล้วก็ตัวกัน2หางรวมแล้วเป็น6นะครับแต่พี่น้องเล่น6หางนี่ไปกลับนี่จังใดก็บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะบ่ขาดทุนอันนี้เป็นสูตรของทิดแก่นนะครับเข้าต่อเนื่องเข้าอีกแล้วครับงวด วันที่16พฤษภาคม2565ออกไปหมาดๆนะครับเข้าเต็มๆนะครับ60นะครับเราเป็นตัวเน้นที่แอดมินเน้นให้พร้อมนะครับ เน้นให้72กับ60นะครับเลขมาออก6 06นะครับ06อ่ะก็ถือว่าพี่น้อง ผู้ใดได้โชคหรือบ่มีโชคบ่ฮู้เนาะครับเนาะแต่ว่าก็ น่าจะได้โชคหลายอยู่เพราะว่าคลิปที่แอดมินเฮ็ดลงไปให้นะครับได้นำเสนอไป มีท่านผู้ชมเข้ามารับชมหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นจะเอาไปเสี่ยงโชคหรือบ่เสี่ยง จะถูกหรือบ่ถูกนะครับก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะก็คือจังแอดมินเฮ็ดสูตรเจ้าของเองเที่ยวนี้ยังบ่ถูกเลยครับเพราะว่าไปมั่นใจ60แล้วก็บ่กลับนะครับ บ่กลับนี่ไปเล่น60ตัวเดียว ซื้อลอตเตอรี่ไว้9ใบพี่น้อง <laughs> ซื้อแต่60เสียดายอยู่ครับบ่ได้กลับไปเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังครับไว้รอ ลุ้นรางวัลอื่นๆนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆมาทักทายพี่น้องนะครับสำหรับท่านที่ยังบ่ได้กดติดตามทั้งช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ กดติดตามไว้เด้อครับเด้อมีเลขสูตรให้นะครับ นอกเหนือจากที่เราจะไปตามเลขสูตรของสถานที่ต่างๆอาจารย์ต่างๆแล้วนะครับแอดมินก็มีสูตรของตัวเองเฮ็ดให้กับ FC ได้ รับชมเอาไปวิเคราะห์ พิจารณาในการเสี่ยงโชคคือกันนะครับ ก็3งวดแล้วนะครับ3งวดนะครับมัน ก็อยากคุยจักหน่อยนะครับเพราะว่าสูตรเขาที่จริงแอดมินก็บ่ฮู้ว่ามันจะเข้าบ่เข้าจะถือบ่ถือบ่ฮู้นะครับเฮ็ดไปตามสูตรนะครับทำไปตามสูตรตามที่ มีสูตรนะครับมีสูตรก็นำเสนอไปนะครับแต่มันจะบังเอิญหรือว่า เป็นสูตรที่แม่นยำหรือจังใดแอดมินก็บ่ฮู้เนาะแต่ตัวเลขมันเข้า3งวดติดแหละครับ งวดก้อนนั่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็ ตัววิ่งเข้า2ตัวนะครับงวดก้อนพุ่นตัววิ่งก็เข้านะครับพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะสำหรับงวดนี้นะครับ เข้า วิ่ง0กับ2นะครับแล้วก็มาเข้าล่าง06นะครับเข้าตัวกลับนะครับเนาะ เฉพาะเลขวิ่งนี่ แอดมินว่ามันเข้าดีตลอดนะครับเลขวิ่งสำหรับเลขสูตรของ ทิดแก่นเองนะครับครับเอา คลิปนี้ เอา ที่จริงแอดมินว่าจะเฮ็ดเลยนะครับว่าจะเฮ็ดสูตรเลยเพราะว่าหวยออกปุ๊บนี่เฮ็ดได้ปั๊บนะครับแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไป ไถนาครับไปทำไร่ไถนาแล้วครับบัดนี้ก็ มันมีภารกิจหลายอย่างนะครับช่วงที่มา ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งตอนหวยออกเนาะถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปงานศพเพิ่งจะกลับมานะครับแล้วก็เฝ้ามาขึ้นไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้จะให้ ไกด์ไลน์ไปอีกคือเก่านะครับซึ่ง งวดก่อนแอดมินก็ให้ไกด์ไลน์ไปนะครับงวดนี้ คือ ยังไม่ได้คำนวณนะครับยังไม่ได้คำนวณตัวเลขออกมาแต่ว่าเลขวิ่งนี่ไกด์ไลน์นี่จะสามารถวางได้ก่อน1ตัวทันทีเลยนะครับทุกงวดนะครับแต่อีกตัวหนึ่งจะต้องไปคำนวณว่าจะเป็นตัวใดนะครับกะมืองวดต่อไปนะครับงวดวันที่1มิถุนายน 2565 นะครับจะเป็นตัวเลขตัวใดนั่น แอดมินสามารถเฮ็ดให้ได้แล้วนะครับหวยออกปุ๊บ สามารถทำให้ได้เลยนะครับสำหรับไกด์ไลน์เลขวิ่งนะครับเอาไป1ตัวก่อนอันนี้บ่แม่นเลขด้วยครับเด้ออันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรยังบ่ฮู้นะครับยังบ่ฮู้เดี๋ยวแอดมินเฮ็ดอาจจะนั่งเฮ็ด คืนนี้นะครับเรา ก็ให้วิเคราะห์เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่าจะนำเสนอ ใน พรุ่งนี้เลยหรือว่าจะเป็น 2-3 มื้อนะครับหรือว่าจะจังใดเดี๋ยวก็รอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับแต่ว่าไกด์ไลน์นี่ งวดวันที่1มิถุนายน 2565 นี่ วางมาแล้วนะครับ ไกด์ไลน์ก็คือเลขวิ่งแหละครับ4ตัวเดียวก่อนนะครับคืองวดที่แล้วแล้วตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนรอแอดมินคำนวณก่อนเด้อครับเด้อคำนวณแล้วมื้อใดก็ จะนำเสนอพร้อมกับ เลขวิ่ง2ตัวคือเก่าแล้วก็จับคู่ให้ อย่างหลายก็6หางนะครับอย่างหลาย6หางสูตรแอดมินนะครับเพราะจะคัดออกมาให้แต่ตัวหลักๆอีหลีจะเป็นแค่4หางเท่านั้นนะครับจะมีตัวกันอยู่2หางนะครับถ้าบางงวดก็อาจจะ ไม่มีตัวกันนะครับ ถ้ารอเบิ่งงวดนี้นะครับงวดวันที่1มิถุนายน 2565นี่ว่าจะเป็น จับคู่ให้ได้ตัวใดแล้วก็เลขวิ่งอีกตัวหนึ่ง คือเลขอะไรนะครับเนาะส่วนตอนนี้เอาไปก่อนครับไกด์ไลน์4นะครับพี่น้องจดไว้นะครับเพราะว่าถ้าแอดมินลงตั้งแต่ต้น วิกนะครับหลังจากหวยออกแล้วนี่แอดมินก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับถ้าลงไปพี่น้องก็ลืมนะครับแล้วก็บ่ค่อยได้โชคนำแล้วก็มา บอกว่าเสียดายได้ดูอยู่แต่ว่า ไม่ได้จดไม่ได้จำไม่ได้ลืมนะครับก็บ่เป็นหยังครับถือว่าเป็นโชคเป็นดวงของเฮาเนาะถ้ามีดวงสมพงษ์กันนะครับก็หลายๆคนเพิ่นส่งไลน์มาถามแอดมินก็ ให้ตัวเลขมื้อนี้ละไปครับเพิ่นก็หลายคน ช่วงบ่นึงหันก่อนที่แอดมินจะเข้ามานั่งทำคลิปนี่รับโทรศัพท์บ่ไหวเลยครับโทรเข้ามาหาหลายก็อย่าเพิ่งโทรนะครับเนาะตอนนี้เนาะจังใดก็ดีรอกดติดตามนะครับกดติดตามทางช่องนะครับท่านก็จะได้ตัวเลขสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นคือกันนะครับก็บ่ต้องท่านได้โทรเข้ามาถามหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าแอดมินก็ตอนนี้ก็เฮ็ดงานหลายอย่างนะครับ บ่ค่อย ว่างปานใดแต่ว่าจังใดเฮ็ดให้แน่นอนนะครับทำให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเลขสูตร มีเฮาก็เฮ็ดแบ่งปันให้นะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังบ่ทันได้กดติดตาม กดติดตามไว้เลยครับ เพื่อที่จะได้รับชมเลขสูตรทิดแก่นงวดต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาทักทายพี่น้องพร้อมกับวางไกด์ไลน์นะครับ งวดต่อไป 4 นะครับพี่น้อง 4 เป็นเลขวิ่งนะครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นตัวไหน รอแอดมินคำนวณก่อนนะครับ จะได้เลขวิ่งครบ 2 ตัว และก็จับคู่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ ที่จริงอยากเว้าหลายกว่านี้นะครับ ก็ <laughs> บางท่านจะรำคาญเนาะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ